แบรนด์จูเนียร์อร่อยจังเลยแบรนด์จูเนียร์อร่อยจุงเบย
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
เห็นบรรยากาศข้างหลังนี้เดากันถูกไหมคะว่าพวกเราอยู่กันที่ไหน
เอ้ยโอ้โห โอ้โห เดาถูกกันไหมคะ
ให้ทายให้ทาย
ที่ไหนคะเด็กๆรู้ไหม
เฉลยกันเลยละกันอยู่ที่ไหนกันคะ
รู้สิคะ ที่สโนว์ทาวน์
ที่ไหนคะ สโนว์ทาวน์เกตเวย์เอกมัยนะคะ
กับกิจกรรม
แบรนด์จูเนียร์ละลาตะลุยเมืองหิมะเย้
เย้
แบรนด์
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ทางแบรนด์จูเนียร์นะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมให้เหล่าสมาชิกแบรนด์จูเนียร์คลับนะคะ ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมสุดสร้างสรรค์และก็สนุกสุดเหวี่ยง เดี๋ยวข้างในมีอะไรตามแม่แอนไปชมกันเลยนะคะไป ไปดูชื่อเกสเลย
อ๋อเหรอคะหนูอยู่ทีมเดียวกันเหรอคะสวัสดีค่ะ
ไม่
ฮะ
ถามแอนบอกน้องเขาว่าเดี๋ยวลุ้นนะคะ
เออ
ว่าจะได้อยู่ทีมเดียวกับเกสหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาอยู่สีฟ้าน้องเกสอยู่สีชมพูเรายังไม่รู้เลยว่าเราอยู่สีอะไร
อ๋อ เอ้าเหรอ <laughs> แล้วกายอยู่สีเดียวอะไรคะ กายเสื้อเขียวอะ
อุ้ยอยากให้อยู่ทีมเดียวกัน
ฮะ <laughs>
เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะ คนเยอะมากเลยวันนี้ค่ะ
วันนี้นี่เรามาเล่นกับใครคะ
ไป น้องยิ้มน้องแย้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันนะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยิ้มแย้มทีวีนะคะ คางหนูไปโดนอะไรมาคะน้องยิ้ม คางหนูไปโดนอะไรมาคะฮะ
เมื่อวานหกล้มเลยน้องยิ้มคางแตกน้องแย้มไม่งั้นนะจำไม่ได้แน่เลย
จำไม่ได้
ค่ะ
ไปลงทะเบียนก่อนนะ
ไปลงทะเบียนกัน
ยิ้มน้องแย้มครับน้องยิ้มน้องแย้ม ฝากดูแลเจ๊เกดด้วยได้ไหมครับ เจ๊เกดจะออกซื่อบื้อนิดนึง
ไม่ได้
อ๋อฉลาดแล้วกินแบรนด์จูเนียร์เนาะใช่ป่ะ โอ้ โอ้ พร้อมแล้วค่ะ ลุยไหมคะวันนี้ลุยไหมคะ สู้ไหมสู้ค่ะสู้ค่ะโอเคค่ะ
ป๊าป๊าไปด้วยนะ
สู้เลยครับ
ไปด้วยนะ
สู้ไหมคะ
สู้
สู้เหรอะคะอ๋อ
ป๊าป๊าไปด้วยนะ
โอเคไปด้วยมา ไปเลยสีชมพูเหรอะคะ
ตอนนี้เด็กๆกำลังไปสนุกกับกิจกรรมแรกกันอยู่นะคะ
อะไร อะไรอีก
เป็นกิจกรรมการทำหิมะเทียมค่ะ
อ๋อหิมะเทียมเหรอฮะ
ดูสิตั้งใจฟังกันใหญ่เลย
ใช้อะไรอีก เทน้ำลงไปแค่นิดนึงก่อนเทลงไปในแก้วใหญ่นิดเดียวแล้วเด็กๆสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นในแก้ว เทลงไปนิดเดียวนะนิดเดียว
อุ้ยมัน
ลอง เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มันฟูแล้วอะไรอีก
บรรยากาศสวยงามมากเลยที่นี่นะคะเขามาจำลองบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นดูสิมีต้นซากุระด้วย
นี่เหรอคะต้นซากุระโอ้โหโอ้โหโอ้ อ๋อ โอเค
เด็กๆนะสนุกไม่ยอมเลิกเลยอ่ะ
<laughs> อยู่นู่นกันแล้วเล่นกันสนุกมากเลย โอ้ สนุกไหมกาย
เอาอีก
เอาอีก <laughs> เอาอีกเอาอีก สนุกไหมคะโอ้เดี๋ยวก็ไม่ขึ้น เกสผลักน้องหน่อยผลักมาเลย โอ้ย ชนป๊าป๊าเลยอ่ะป๊าป๊า ชนเลยเอาเกสมาเร็วเอา ขยับตัวเอาโอ้ โอ้ยนี่จะไหลไล่มาไกลมากเลย ชนน้ำแข็งแล้ว มาอะไรคะเนี่ยฮะ
หิมะตกค่ะ
หิมะตกเหรอคะ สนุกไหม
สนุกเปียกมากเลย
ทำอะไรกันคะเนี่ยโอ้โห โอ้โหหมุนเหรอฮะหมุน
ก็ว่าขนม
ฮะไปไหนอะโอ้โห โอ้โห เอาหมุนเร็วๆค่ะหมุนเร็วๆเลยโอ้
แต่งตัวเด็กค่ะกายเอาแขนออก
โอ้โหกลายเป็นซามูไรอ่ะเนี่ย
อย่าเพิ่งปาดหน้าหมามา
ฮะ วิเกสชุดอะไรฮะเกส
ชุดอะไรอ่ะ
โอ้โห พจมานสว่างงงค่ะฮะไหนหมุนที่หนึ่งค่ะให้กระโปรงบานๆเนี่ยโอ้โห
กายแต่งตัวอะไรเนี่ย
โอ้กายหล่อมากเลยฮะ
เฮ้ยสวย
นี่เกาหลีหรือเกาเหลาคะ
บูจามูเลย
ซามูไรค่ะ น่ารักอ่ะโอ้โหดูสิชุดเดียวกันเลยฮะ ไงหมามะลูก
มันกลมกลืนกับโซฟามากเลยค่ะเห็นแต่หน้าขาวๆลอยมา
โอ้ นี่วิชาพรางตัวใช่ไหมคะกิ้งก่าเปลี่ยนสีใช่ไหม
หลังจากเราเหน็ดเหนื่อยกันกับการผจญภัยในเมื หิมะนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่ออนเซ็นผ่อนคลายกัน
อ๋อโอเคค่ะโอ้ยมีออนเซ็นด้วยเหรอคะที่เนี่ยโอ้กลายเป็นรายการโอ้นี่อะไรคะโอ้เนี่ยเหรอออนเซ็นโอ้
ตามมาเลย สบาย
สบายค่ะเขามีก้อนหินไปทำอะไรคะ
ให้นวดนวดมั้ง
อ๋อกดกดนวดเหรออ๋อ
ยำยำ คิดเอาเองนะ
คิดเอาเองใช่ไหมฟัน
คิดเอาเอง แต่ว่ามันก็นวดได้นะ
<laughs> น่าจะมีปลาตอดด้วยน้องเกณฑ์เนาะ ถ้าปลามีไหม
สรุปปลาตายทั้งคอกค่ะมันมีเท้าลงก็ไม่รู้
นะ <laughs> ตีนเหม็น
เด็กๆสนุกกันไหมคะ
สนุกค่ะ
ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆจากแบรนด์จูเนียร์นะคะ ที่ทำให้เราพวกเราได้มาเพลิดเพลินกับกิจกรรมดีๆที่ Snow Town แห่งนี้นะคะและอย่าลืมว่าทางแบรนด์จูเนียร์นะคะ มีกิจกรรมดีๆมากมายตลอดทั้งปีเลย อย่าลืมติดตามกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอตัวพาเด็กๆไปเล่นสนุกๆต่อก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย